สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยภาคกระทันหันนะครับ ก็ของมหาวิทยาลัยประชาชนผมเพียงดินรักไทยนะครับ มาพบกับท่านผู้ฟังพร้อมกับโอมานะครับ แมวน้อย ตัวอ้วนนะครับ วันนี้ผมได้นั่งฟังอาจารย์สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลนะครับ ดร.สมศักดิ์นะครับ พูดถึง เรื่องการรั้งม้าที่เชิงเขานะครับของตุลาการ แล้วก็วิเคราะห์ว่า นะ ครั้งนี้คงถูกบีบแล้วล่ะนะครับยังไงก็ คงจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ ลักษณะมัน หมายถึงว่าถ้าจะฝืนไปในบ้านเมืองก็จะเกิดการห้ามหันกัน แต่ว่าการที่ถ้าเขาจะรั้งม้าที่เชิงเขานั้นไม่ได้แปลว่าเพื่อไทย จะชนะหรือฝ่ายประชาธิปไตยจะชนะนะครับ นะเพราะว่าระบบระบอบต่างๆมันก็ยังนะคงตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับความตึงเครียดยังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิม เงื่อนไขต่างๆตัวละครต่างๆก็ยังอยู่ในจุดนะที่เป็นจุดเดิมเพียงแต่ว่าข้อดีก็คือว่า นะจะทำให้เกิดการหันหน้ามาเจรจากันเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็น่าจะรู้ตัวแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะฝืนไปมันก็คงไม่ได้นะครับหลายส่วนมันถึงทางตัน นะหลายส่วนนะถ้าจะต้องลงไม้ลงมือกันก็ต้องห้ามหันกัน ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับวันนี้ซึ่งตรงกันถ้าเป็นอาจารย์สุรชัยก็บอกว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะมันเป็นสถานการณ์ปฏิวัตินะครับแต่พวกเราเองที่เป็นฝั่งนักวิชาการเป็นฝั่งที่ นะครับยังหลายส่วนนะไม่ใช่พวกเราละมีหลายส่วน ก็มองว่ามันก็ควรจะต้อง ใช้ทุกวิถีทางที่มันมีอยู่นะครับทุกเครื่องมือกลไกที่มันมีอยู่แล้วก็แทนที่จะดันทุรังแล้วก็ต้องห้ามหันกันนั้นก็หันมาพูดมาคุยกันแล้วการเจรจานั่นแหละคือทางออกที่สุด นี่วันนี้เนี่ยการเจรจามันก็มาลงเอยอยู่ที่ว่านะครับ ก็คงจะต้องปลดล็อกปลดอะไรกันไป นะครับ ทางด้านดร.ทักษิณก็มาส่งสัญญาณว่าให้คุณนพดลออกมาบอกว่านี่แหละ นะครับถ้าจำเป็นเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงๆก็จะถอยนะครับ นะครับจะเว้นวรรคทางการเมืองจะเลิกเล่นการเมืองก็ว่ากันไปนะฮะ แต่นี้ การเมืองเนี่ยมันมันใครลงนะใครใครถอยด้านหนึ่งก็ต้องรุกอีกด้านหนึ่ง นะครับมันเหมือนกับนะเอาปืนมาจ่อคอหอยกันทั้งสองด้านเอามีดมาจ่อคอหอยเอาปืนมาเล็งใส่กันเนี่ย แล้วมันมีหลายตัวละครเนี่ยมันก็ต้องปลดล็อกให้หมดเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับมันจะลำบากแล้ววันนี้มาถึงจุดที่เหมือนในหนังนะครับ นะ นายก จอนายขอนะครับลูกน้องในในขอมาจ่อในกอนะครับอะไรเงี้ยนะครับแล้วลูกน้องในกอมาจ่อลูกน้องของนายขออะไรว่ากันไปนะครับอย่างนั้นนะ คือถ้าปั้งทีเนี่ยก็ตายหมู่เล่นเจ็บหนักอะไรอย่างนั้นคือคนมองกันอย่างนั้นนะครับ ก็ปรากฏการณ์ทางการเมืองนะครับมันมันเกิดจากพลวัตนะพี่น้องนะตัวละครหลายตัวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการจะคาดเดาอะไรนะเต็มที่นะว่าอะไรจะเกิดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวแปรแล้วสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่าการที่นะมีการขยับของทุกฝ่ายนั้นมันทำให้เกิดผลนะครับกับอีกฝ่ายหนึ่งพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องแปลกใจว่านะเราสู้กันมาเนี่ยนะ มันผ่านการเวลามานานพอสมควรนะครับผ่านมานานพอสมควร นะแล้วลักษณะนี้บางคนก็จะท้อนะครับถ้าพี่น้องมองผลสำเร็จ โดยที่จะต้องเป็นภาพอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่พี่น้องไม่มองพลวัตและก็ไม่มองพัฒนาการที่มันซ่อนอยู่ในพลวัตพี่น้องจะท้อ วันนี้นะครับที่ตุลาการเขาทำงานไม่ได้ทหารทำงานไม่ไหวประชาธิปัตย์กปปสวันนี้ม็อบนะครับแย่แล้วนะครับ ฝ่ายคนที่เขาไม่อยู่กับประชาธิปไตยเขาจะถูกกระแส นะครับการเติบโตของประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้านแล้ววันนี้สิ่งที่ปรากฏชัดเจน ก็คือนะพอสู้ในแนวทางปกติไม่ได้นะครับ สภาถึงยุบเพื่อไทยได้ก็ยังนะมาติดแงกอยู่กับรัฐธรรมนูญที่ตัวเองเป็นคนเขียนไว้ก็นายกก็บอกว่าต้องรักษาการเอาไว้นะครับมันออกไม่ได้นะรัฐธรรมนูญไม่เปิดนะครับ นี่จะเอาทหารทหารออกมาก็ไม่ได้เพราะว่าเสื้อแดงก็พร้อมอยู่นะครับวิเคราะห์กองกำลังแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับ แล้วก็ทางเพื่อไทยเองนะครับก็ได้ข่าวว่านี่แหละนะครับเรื่องของการที่ตั้งหน่วยราชวัลลภใหม่นะครับหน่วย ทหารรักษาพระองค์ขององค์ชายนะครับซึ่งมันก็มีการต่อรองกัน นะครับในการต่อรองนั้นส่วนที่นะน่าจะได้เปรียบที่สุดก็เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าออกหัวออกก้อยนะครับเข้าทางเขาหมดตัวละครถึงจะนะ ยุบนะหายไปเยอะนะครับเล่นมาแล้วหมดฤทธิ์แล้วเนี่ย จะเป็นองคมนตรีหรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมนายกคนดีนะพวกคนดีพวกคนกลางพวกราษฎรอาวุโสพวกรัฐบุคคลทั้งหลายเนี่ย เละหมดประชาชนไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่น้องหวังผลว่าต้องสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนว่ายังไม่ได้ แต่ถ้ามองนะพัฒนาการในทุกด้านทุกจุดความอ่อนแอและความเข้มแข็งนะครับของแต่ละจุดแต่ละจุดนั้นวันนี้ประชาชนเนี่ยล้อมล้อมองค์คณะ นะฝั่งที่เป็นเผด็จการไว้หมดแล้วไม่ว่าจะไปด้านไหน แล้วความพร้อมเนี่ยมันถึงจุดที่ว่าถ้าจะต้องแตกหักกันเนี่ยประชาชนก็ ก็พร้อมนะครับมีความพร้อมแต่แน่นอนมันตายมันเจ็บเยอะนะครับ ทีนี้ครั้งนี้ถ้าจะมีการ ยั้งม้าที่เชิงเขาเนี่ยนะครับ ก็คงไม่ใช่จุดที่นะทางเพื่อไทยคุณทักษิณเองนะครับ จะแน่ใจได้ว่าปลอดภัยและประชาชนที่แน่ๆคือไม่ได้ประชาธิปไตยอะไรเลยรัฐธรรมนูญห้าสิบยังอยู่องค์กรอิสระยังอยู่ นะครับทหารยังไม่กลับเข้าสู่กรมกองนะครับ ยังไม่มีหลักการประกันได้ว่าทหารจะไม่มารัฐประหารอีกตัวแทนประชาชนที่เข้าไปยึดอำนาจนะครับแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนกลไกต่างๆก็ยังไม่ชัดเจนว่าเพื่อไทยถ้าเกิดทางตระกูลชินวัตรลาออกไปแล้วนะจะเป็นอย่างไรเลิกเล่นการเมืองไปแล้ว ครับใครจะขึ้นมานำมีพรรคไหนชูธงก็การเมืองก็จะต้องเดินหน้าต่อไปอีกระยะหนึ่งนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่า ตุลาการไม่ฟันฉับนะครับแต่ถ้าฟันขึ้นมาทหารอยากจะยึดอำนาจแล้วจะดันทุรังเอานายกคนกลางขึ้น ก็ beautiful นะครับสวยนะครับนะอันนี้ก็เป็นพลวัตทางการเมืองผมถึงไม่ไม่ได้นะไม่ได้ มีความวิตกกังวลอะไรมากก็พยายามมองอย่างเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นกังวลแล้วก็ นิ่งไม่ได้เลยก็คือเรื่องที่นายเหรียญชัยนะครับ นะครับซึ่ง มันไม่น่าเชื่อว่านะมันจะมีคนที่น่าเกลียดในเชิงสติปัญญาและความคิดทัศนคตินะครับ ขนาดนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยก็ ลักษณะที่จะนะใช้ความจงรักภักดี นะครับมาเป็นเครื่องมือทำลายประชาชน นะครับ เป็นเรื่องของคนสิ้นคิดแต่ว่านั่นเรานะพวกเราพวกเราพอเข้าใจได้ผมได้คาดเดาไว้หมดนะไว้นานแล้วว่าเนี่ยตัวสำคัญเนี่ยเขาก็จะยุให้ประชาชนฆ่ากัน นะครับมันเคยเกิดขึ้นในอดีตวันนี้ก็จะจะใช้อีกนะครับเขานี่คือใครมันก็หลายคนแล้วครับแต่ว่าไอ้พวกที่อยากจะเอาชนะ นะพวกที่มีสันดานเผด็จการนะครับสนับสนุนเผด็จการเชื่อว่าคนอื่น คิดดีคิดถูกน้อยกว่าตนมีค่าความเป็นคนน้อยกว่าตนเป็นเศษขยะนะครับคิดไม่เหมือนตนปุ๊บต้องทำลายมันให้สิ้นนะไอ้พวกนี้นะ ตัวอันตรายแล้วก็เขาใช้ ตรงนี้แหละครับสร้างศัตรูของชาติคือทักษิณขึ้นมาก่อน พอคนมันลุ่มหลงนะครับมัวเมาจนกระทั่งไม่คิดถึงหลักถึงเกณฑ์แล้วเนี่ยก็จะเอา นะครับในเรื่องของ เอ่อ ในความจงรักภักดีนะครับขึ้นมาปั่นหัว แล้วคนที่เอาตรงนี้ไปใช้ประโยชน์เพื่อให้มันผลออกมาสมใจตัวเองมันก็มีอยู่นะครับวันนี้ประเทศไทยมาถึงจุดนี้นะครับ ข้างหน้าจะต่อไปยังไงมันเป็นพลวัตนะพี่น้องนะทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องทำนะครับ เป็นสิ่งที่มันมีผลเสมอนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องทำมันมีผลเสมอถ้าเราเชื่อกันในเรื่องของ เอ่อ ทฤษฎีที่ บอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะครับ Chaos Theory นั่นแปลว่า มันไปสอดคล้องกับทฤษฎีมดแดงล้มช้างทุกจุดทุกจุดทุกจุดเนี่ยมันมันขึ้นมาพร้อมกันนะครับมันขึ้นมาพร้อมกันโดยที่ นะครับ ไม่มีใครควบคุมมันได้ใครคิดไม่ถึง พอพออีกด้านหนึ่งบีบอีกด้านหนึ่งก็นะพัฒนานะครับแรงดันขึ้นมาพอโดนบีบลักษณะที่ผุดหัวตรงนี้ไม่ได้ก็ไปผุดที่อื่น พอองค์กรใหญ่ที่เขาคาดหวังนะอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาหวังว่าหนุนสนับสนุนเต็มที่เลือกตั้งเข้าไปเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กแล้วไปเจอทางตันเขาก็ต้องหันมาพึ่งตัวเองแล้ววันนี้มันก็กระจายกันเต็มแผ่นดิน นะครับ กลุ่มก้อนต่างๆนะครับวันนี้ถ้ามีหลากหลายนี่อย่าไปคิดว่าเสื้อแดงเนี่ย นะครับหรือประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นนะครับแตกแยกกันจริงๆเป็นเรื่องความงาม นะครับ ป่าที่มันสมบูรณ์นั้นย่อมเกิดจาก สรรพพืชพืชพันธุ์พฤกษานะครับแล้วก็สัตว์ นะครับอยู่ในลักษณะพึ่งพาอาศัยกันนะครับมีความสัมพันธ์ต่อกัน นะครับมันถึงเป็นป่าที่สมบูรณ์ได้ ป่าที่มีต้นไม้อยู่ชนิดเดียวนะครับ หรือไม่กี่ชนิดดอมิเนตกลุ่มอื่นทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะไม่มีความสมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แห้งๆผากๆนะอย่างเช่นปลูกต้นยูคาลิปตัสเนี่ยนะครับมันก็จะดูดน้ำไปหมดไม่ค่อยมีพืชพันธุ์อะไรอยู่ข้างใต้ต้นแต่ถ้าเป็นพืชที่มีความเอื้ออาทรเป็นสิ่งดีงาม มันจะกระจายกันเต็มเผ่าพันธุ์นะเต็มเต็มพื้นที่นะครับแล้วก็มีความสมดุลแล้วก็ นะครับมีวงจรชีวิตที่มันจะสืบทอดต่อไปได้ยาวนานงอกงามเจริญนะครับ ก็วันนี้ประเทศไทยเรามาถึงจุดที่นะเราควรจะภูมิใจนะครับอาจารย์สมศักดิ์วันนี้ต้องชมนิดนึงว่าแม่ไว้หนวดไว้เคราแล้วดูดู healthy ขึ้นนะครับดู healthy แล้วดูภูมิฐานขึ้น ไว้ผมยาวเลยครับไว้เครายาวเลยนะอาจารย์สมศักดิ์นะ ปกติอาจารย์บอกว่านะไม่ต้องทักผมนะไม่ต้องไม่ต้องเอ่ยชื่อผมนะวันนี้เอาอาจารย์สมศักดิ์เข้ามาใส่เข้ามาคู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้แปลว่าผมกับอาจารย์สมศักดิ์พูดคุยติดต่อกันนะครับ อาจารย์สมศักดิ์อยู่เมืองไทยเขาไม่อยากมาอยู่ใกล้กับนักวิชาการ อิสระประเภทนะอย่างผมซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ใต้กฎหมายหรือว่าแรงกดขี่จากใครนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เสรีภาพอย่างไม่บรรยะบรรยังก็ต้องมีความ ยุติธรรมอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์สมศักดิ์วิเคราะห์ดูนะครับในกรอบที่เราว่ากันนี้ แล้วก็ ลองเอาไปคิดพิจารณาดูแต่ผมคิดว่างานของเราไม่จบนะครับพี่น้องทุกฝ่ายไม่จบแต่วันนี้เราใช้หลักการเหตุผลความชอบธรรมนะครับไปไล่ความไม่สมเหตุสมผลความไม่ชอบธรรมนะครับแล้วก็คิดว่ามันก็ถึงจุดที่ประชาธิปไตยเนี่ยก็ต้อนทางฝั่งตรงกันข้ามแต่ทีนี้เนี่ยถึงต้อนเขายังไงหรือว่าชะงักทำให้เขาไม่สามารถจะตัดสินใจใช้ความเด็ดขาดแต่ว่ามันยังไม่จบนะครับพวกเราก็ต้องสู้กันต่อนะครับฟังอาจารย์สมศักดิ์แล้วโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะครับ
คือคือ
ตอนนั้น
ตอนนั้นที่เรื่องจะล้มการเลือกตั้งสี่สิบเก้าจะจะจับกกตจะฟ้องกกตชุดนั้นเลยซึ่งอันนี้ก็เสียดายมันไม่มีการยกขึ้นมาอภิปรายกันมากพิสูจน์กันในศาลนะแต่ว่า ไอ้กระบวนการแบบนี้ในที่สุดแล้วมัน มันก็ยังมีความเสี่ยงนะเสี่ยงต่อคนที่ใช้เองด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคือผมผมพูดมาตั้งแต่ต้นของวิกฤตเนี่ยเอาเข้าจริงถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ย เอ่อเล็กของไหนหรือยอมรับความเป็นจริงที่ว่า กำลังจุดแข็งของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมันพอๆกันน่ะ คือคุณไม่สามารถจะคว่ำอีกฝ่ายหนึ่งได้จริงๆนะฮะทั้งฝ่ายฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้เต็มที่หรอกนะฮะ รวมทั้งอย่างเลือกตั้งไปชนะไปเนี่ยผมก็ว่ายากที่จะปกครองได้ในขณะที่ฝ่ายนั้นเองก็ควรยอมรับว่าคุณไม่สามารถคว่ำหรือล้มรัฐบาลได้คือ ปัญหาว่าคุณคุณคว่ำคุณล้มรัฐบาลเนี่ยคุณจะเสี่ยงต่อภาวะที่ที่เนี่ยที่ที่เกิดสงครามกลางเมืองที่คนสนับสนุนรัฐบาลจะออกมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมว่านี่ก็เป็นภาวะที่อันตรายนะฮะก็คือว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยยังไงนะดูเหมือนกับว่าฝ่ายที่พยายามจะล้มเนี่ยก็พยายามจะจะล้มให้ได้นะฮะโดยไม่คำนึงถึงผลเสียผมก็เคยเตือนหลายหนว่าจริงๆในที่สุดถ้าคุณล้มรัฐบาลนะในที่สุดแล้วผลที่ได้ตามมาในระยะยาวเนี่ยจะเป็นผลเสียต่อทุกอย่างที่คุณสนับสนุนเองนะฮะอันนี้ก็แต่ดูท่าเขาก็ก็คงไม่ฟังเท่าไหร่ คือ ใจผมเนี่ยผมยังคิดนะฮะอันนี้ผมยังมันไม่มีอะไรที่มันเขาเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทางการเมืองใช่ไหมผมคิดว่าเป็นไปได้ยังเป็นไปได้อยู่นะที่ศาลรัฐธรรมนูญเองหรือว่าปปชเองเนี่ยจะ ฝรั่งเรียก pull back คือจะรั้งม้าที่ที่เชิงเขาอ่ะก็คือไม่ตัดสินที่จะล้มรัฐบาลทั้งหมดใช่ไหมคือจะไม่เกิดภาวะสูญญากาศคือจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าหลายคนก็คาดการณ์ตั้งหลายหนจริงตั้งแต่ปีห้าห้าใช่ไหมที่มีการแก้รัฐธรรมนูญว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินตัดสิทธิ์คุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมตอนนั้นที่แก้รัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งเนี่ยแล้วก็แม้ทั้งปีเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเรื่องการแก้สวเนี่ยที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินด่ารัฐบาลซะเยอะแต่ในที่สุดก็ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลทำผิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือ ผมว่าคนในวงการตุลาการหรืออะไรเองเนี่ยก็เข้าใจอยู่ว่ามันมีความเสี่ยงมากของการคว่ำรัฐบาลทั้งหมดเพราะนั้นถามว่า ยังไงมันต้องเกิดแน่ๆไหมการคว่ำรัฐบาลเต็มที่แล้วเกิดสุญญากาศฝ่ายกปสเขามั่นใจว่าเกิดแน่ๆใช่ไหมฮะผมเชื่อว่าฝ่ายคนฝ่ายรัฐบาลเองก็สึกประเมินทำนองนั้นแต่ผมว่าถึงที่สุดคนเราเนี่ยผมเชื่ออย่างคือว่าคนเรามันไม่ใช่กลไกที่ โปรแกรมให้ทำนู่นทำนี่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมว่าคนในวงการตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญอาจจะ recognize หรือตระหนักเรื่องนี้ก็ได้ว่าถ้าคุณ คว่ำรัฐบาลจริงๆเนี่ยพยายามทำให้เกิดภาวะสูญญากาศให้ได้เนี่ยมัน โอกาสจะเกิดกลียุคนี่มันได้เพราะฉะนั้นในแง่นี้ก็ฝ่ายกปสก็อาจจะผิดหวังได้แล้วแต่อันนี้ไม่ได้แปลเรื่องจบใช่ไหมฮะเรื่องก็ยังไม่จบอยู่ดีคือปัญหาตอนนี้คือยังไงฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่สามารถปกครองได้คือต่อให้ผลักดันการเลือกตั้งใหม่ได้เนี่ยแล้วประชาธิปัตย์ยังบอยคอตเลือกตั้งคือเลือกตั้งแบบสองกุมภาใหม่เนี่ยซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ไม่เคยเห็นด้วยนะฮะที่ฝ่ายรัฐบาลหรือเชียร์รัฐบาลจะยืนยันต้องจัดสองกุมภาคือผมว่ามันไปทางตันอยู่ดีตอนนี้ถ้าจะทำแบบสองกุมภาอีกก็ไม่ผมว่าก็ไม่ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยคือสองฝ่ายมันไม่สามารถเอาชนะกันได้หรอกความรู้สึกผมนะฮะ ทางออกก็คือง่ายๆโดย common sense โดยสามัญสำนึกคุณต้องเจรจากันนะแล้วถ้าคุณจะเจรจากันคือคุณจะต้องพร้อมที่จะยื่นหมูยื่นแมวบ้างบางส่วนนะใช่ไหมก็ฝ่ายก็เอามาวางบน บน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 โต๊ะอะว่าฝ่ายคุณต้องการอะไรฝ่ายฉันต้องการอะไรแล้วฝ่ายฉันสามารถให้ได้แค่ไหนอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้ผมก็พูดกับนักข่าวคนนึงว่าแม้ทั้งข้อเสนอคุณสุเทพที่ท้าว่าเขายินดีเจรจาภายใต้เงื่อนไขเดียวคือ ให้คุณยิ่งลักษณ์มาดีเบตกับเขาคือเจรจาสองต่อสองอ่ะมีถ่ายทอดทีวีผมก็ว่าอืม ก็น่าสนใจนะความเห็นของผมนะฮะคือโดยส่วนตัวผมว่าคุณสุเทพนี่แย่หลายอย่างโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวครั้งนี้แต่ว่า ถ้าเพื่อที่จะให้เรา move forward หรือไปจากภาวะอันเนี้ยซึ่งมันมีความเสี่ยงของการล้มไปทั้งหมดแล้วเกิดกลียุคเนี่ยผมว่าทำไมเรื่องนี้ไม่น่าสนใจผมว่าก็น่าสนใจอยู่ใช่ไหมฮะ ทีนี้กลับมาที่ประเด็นเรื่องตุลาการนิดนึงใจผมก็ยังคิดว่าตุลาการผมยังหวังให้ตุลาการเนี่ยยังมาที่เชิงเขานะฮะว่าถ้าคุณตัดสินด้วยการคว่ำรัฐบาลทั้งหมดหรือพยายามที่จะคือล้มหมดอะอย่างทำให้เกิดภาวะสุญญากาศอย่างที่คุณสุเทพหรือกปปสเขาต้องการเนี่ย อันเนี้ยจะเกิด คือเสี่ยงเราจะเสี่ยงต่อกลียุคจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะฮะนี่ผมว่าไม่ใช่พูดเล่นแล้วผมว่าหลายคนก็ยอมรับ แล้วถ้าเราถ้าตุลาการยังยังมาที่เชิงเขาเนี่ย โอเคฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ชนะอยู่ดีนะฝ่ายคุณสุเทพก็เงิบไปในความหมายที่ไม่สามารถล้มได้ทั้งหมดไม่เกิดสุญญากาศแต่เรื่องก็ไม่จบอย่างที่บอกถ้าเกิดอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็อาจจะโชคดีที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะเริ่มมายอมรับว่าเอ้ยมันมันเอาชนะกันไม่ได้แล้วมันนั่งเจรจากันก็ได้ คือคือในที่สุดแล้วมันไม่มีทางออกทางอื่นนะยกเว้นแต่คุณตั้งใจที่จะจะฝืนให้ได้ว่าเอาชนะให้ได้แล้วก็ไม่ว่าจะ รบกันฆ่ากันเนี่ย ในหมู่พวกกปปสเนี่ยซึ่งน่าเสียใจมากอย่างถ้าใครฟังคลิปของคุณคำปราศัยของอาจารย์เก่าผมเองอาจารย์แก้วสรรอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ก็ดูเหมือนแกจะไม่แคร์เลยใช่ไหมผมว่าโอเคคว่ำไปแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเสื้อแดงมาก็ สั่งทหารฆ่าเลยอะไรเงี้ยซึ่งนี่เป็นอะไรที่ผมว่ามัน มันน่าเศร้าอ่ะนะฮะคนมีการศึกษาระดับนี้ที่เสี่ยงขนาดนี้ผมหวังว่าทั้งสองฝ่ายผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายเนี่ยรวมทั้งนักวิชาการอื่นๆด้วยที่สนับสนุนทั้งสองฝ่ายอยู่เนี่ยน่าจะมาสร้างกระแสว่าเฮ้ยคุณ คุณจะเอาจริงๆเหรอการฆ่ากันน่ะนี่พูดจริงๆนะฮะแม้ว่าฝ่ายเสื้อเหลืองเองจะเอาจริงๆเหรอที่มีการฆ่ากันแล้วมีคนตายเป็นร้อยเนี่ยหรือ ครั้งนี้ใหญ่ๆกันนะซึ่งถ้าไม่เอาทุกคนไม่อยากเอาเนี่ยทำไมไม่เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายผู้นำทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันนั่งโต๊ะเจรจากันน่ะแล้วอย่างที่บอกว่าให้แสดงว่าทั้งสองฝ่ายพร้อมจะยื่นหมูยื่นแมวอะไรบ้างนะฮะ ผมว่านี่มันเป็นทางออกทางเดียวอ่ะไม่งั้นก็คือคุณคุณก็เนี่ยก็รอการฆ่ากันซึ่งผมว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าอ่ะนะฮะถ้าเราจะต้องยอมรับว่านี่เป็นทางออกทางเดียวอะไรเงี้ย